เจ้า ABB Terra AC Wallbox นะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ภายในกล่องค่ะที่เราจะได้เครื่องชาร์จของเขานะคะ เป็นดีไซน์ที่เรียบหรูมากๆเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เขาสามารถตั้งค่าในการชาร์จผ่านแอปพลิเคชันได้ หรือจะผ่านบัตร RFID ได้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ และกลับมาพบกับน้ำฟ้าในช่อง Phithangreen กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำฟ้าจะพาทุกท่านนะคะ มา UNBOX เครื่องชาร์จที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้มากๆเลยค่ะ และนี่เลยค่ะ เจ้า ABB Terra AC Wallbox นะคะ เครื่องชาร์จที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ค่ะ เอาเป็นว่าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในกล่องของเขานะคะ 1 กล่องมีอะไรมาให้เราบ้าง ไปดูกันเลย และนี่นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ภายในกล่องค่ะที่เราจะได้ ชิ้นแรกนะคะก็คืออุปกรณ์ยึดผนัง คู่มือ และในส่วนของตู้ชาร์จ ABB นั่นเอง เครื่องชาร์จของเขานะคะ เป็นดีไซน์ที่เรียบหรูมากๆเลยค่ะ สามารถติดได้กับทุกบ้านทุกมุมนั่นเอง ในส่วนของหัวชาร์จนะคะ ก็ยังเป็นหัวชาร์จ Type 2เหมือนเดิม สามารถชาร์จได้กับรถทุกรุ่นค่ะ ความยาวสายก็จะมาที่ 5 เมตร และในส่วนของ ABB ของเรานะคะ ก็ยังมี 2 ขนาดกำลังไฟให้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 7.4 กิโลวัตต์หรือ 22 กิโลวัตต์นั่นเองค่ะ มาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นก็จะอยู่ที่ IP54 และพิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้า Phithangreen เราจะมีในส่วนของที่แขวนสายนะคะ แถมให้ด้วย บอกเลยค่ะว่าสะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ และในส่วนของด้านข้างของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีไฟบอกสถานะนั่นเองค่ะ ดวงที่ 1 ก็คือเครื่องพร้อมใช้งาน ดวงที่ 2 คือการเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ ดวงที่ 3 ก็คือตัวเครื่องกำลังเชื่อมต่อกับตัวรถ ดวงที่ 4 คือรถกำลังชาร์จแบตอยู่แล้วนั่นเอง และดวงที่ 5 ค่ะ หากขึ้นเป็นไฟสีแดง ลูกค้ายังไม่ต้องไปทำอะไรก่อนนะคะ ให้ติดต่อทางช่าง Phithangreen เพื่อเข้าไปตรวจสอบก่อนนั่นเองค่ะ เรามาดูดีกว่าค่ะว่าเครื่องชาร์จ ABB สามารถทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกนะคะ เขาสามารถตั้งค่าในการชาร์จผ่านแอปพลิเคชันได้ หรือจะผ่านบัตร RFID ได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของหน้าแรกของเขานะคะ ก็คือสามารถดูได้เลยค่ะว่าณตอนนั้นเครื่องชาร์จของเราปล่อยไฟอยู่ที่กี่กิโลวัตต์นั่นเอง ถัดมานะคะก็คือสามารถดูได้ค่ะว่าเราชาร์จไปทั้งหมดกี่ชั่วโมง ชั่วโมงละกี่บาทนะคะ สามารถดูรายละเอียดตรงนี้ได้หมดเลย ถัดมานะคะก็คือจะเป็นการตั้งค่าหรือว่า setting ต่างๆ นั่นเองเข้ามาที่ My Charger นะคะ นี่รอแป๊บหนึ่งนะคะเขากำลังโหลดอยู่ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะ setting เป็นแบบชาร์จ 24 ชั่วโมง ก็คือสามารถเสียบสายชาร์จแล้วก็คือชาร์จได้เลยนั่นเอง หรือจะให้เสียบสายชาร์จได้ที่ 9 โมงถึง 3 ทุ่มอย่างนี้ก็คือสามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะก็คือในส่วนของกำลังไฟนั่นเองเราสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะตั้งกำลังไฟในการชาร์จอยู่ที่กี่แอมป์นั่นเองก็สามารถเลือกได้เลย ที่ 10 แอมป์ 20 แอมป์นะคะ หรือกี่แอมป์นั่นเองค่ะ ในแอปของเขานะคะ ก็ยังสามารถตั้งค่าในส่วนของหน่วยเงินได้อีกด้วยค่ะว่าแต่ละหน่วยค่ะ เราจะคิดไฟทั้งหมดกี่บาทนั่นเองสำหรับบางบ้านนะคะที่เป็นขนาดไฟมิเตอร์นะคะ ธรรมดาก็ตั้งไปเลยค่ะที่ 4.7 หรือบางบ้านจะเป็นแบบมิเตอร์ TOU ก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนกัน บอกเลยว่าแอปเขาเล่นง่ายมากๆค่ะ นอกจาก Phithangreen ของเรานะคะ จะจัดจำหน่ายและรับติดตั้งตู้ EV Charger แล้ว เรายังมีบริการในส่วนของประสานงานการไฟฟ้านั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะขอมิเตอร์ลูกที่ 2 หรือจะเพิ่มขนาดมิเตอร์ในส่วนของวงจรที่ 2 นะคะ เราก็มีบริการในส่วนของตรงนี้ให้เหมือนกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าทำกับ Phithangreen ครบจบที่เดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวเครื่องชาร์จ ABB Terra AC Wallbox เจ้าเครื่องนี้ บอกเลยว่าทำให้ทุกท่านตัดสินใจง่ายขึ้นมากๆเลยใช่ไหมคะ หรือสำหรับใครนะคะที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้ค่ะ ที่ LINE @Phithangreen ค่ะ หรืออยากจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีพี่ๆทีมงานนะคะ ที่จะคอยให้คำปรึกษาและให้ข้อมูลทุกคนค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย